สวัสดีค่ะ วันนี้ญาติจำปีพามาดูต้นข้าวโพดแถวแถวบ้านนะคะ เขาปลูกไว้เต็มไปหมดเลยเนี่ย เนี่ยถ้ามันโตมากๆนี่ท่าทางมันจะใหญ่นะเนี่ย นี่ขนาดมันยัง ดูท่าทางมันยังอ่อนอยู่เลยมันก็เนี่ยขนาดเนี้ยเนี่ยค่ะเต็มไปเลยดูสิ เนี่ยไม่รู้ว่าเขาจะเก็บไปขายหรือว่าจะแบบว่ากินเป็นฝักหรือเปล่าหรือว่าจะ เอาเป็นเอาไปทำอะไรเอาไปให้เป็นให้เลี้ยงสัตว์หรือเปล่าหรือว่ายังไงดูสินี่ ต้นสูงมากเลยเนี่ย ต้นสูงกว่าสูงกว่าตัวเราอีกนะเนี่ยดูสิเนี่ยเดี๋ยวไปยืนเทียบหน่อยสิ โอ้โหนี่สูงท่วมหัวเลยอ่ะดูสิเนี่ย สูงกว่าเรามากเลย นี่ มีฝัก ยื่นออกมา สวยเชียว ต้นหนึ่งมันจะมีอยู่ประมาณสักสองฝักนะเท่าที่ดูนะ เท่าที่เห็นเห็นนี่ มีไหมเป็นสามฝักได้ไหม แต่ต้นตอนนี้สวยมากเลยค่ะดูแบบว่า มัน ยังไงอะ เหมือนกับเขาเลี้ยงดีอะ อ่าสีสันสวยแล้วก็ต้นมันอวบๆแล้วฝักก็ดูสวยงามต้นงามดีมากเลยค่ะเขียวชอุ่มสูงแบบลิบเลยสูงกว่าตัวเรานี่ เราสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบหกนะคะตอนในนี้มันสูงกว่าเราอะคิดดู นี่ค่ะดูต้นนี้สิคะเนี่ย มีอยู่เจ็ดฝักอะ รูมันแทรกกันขึ้นอะ เรียกว่าต้นแทบจะไม่มีที่จะให้แทรกแล้วมันก็ขึ้นมาได้ไงดูสิเจ็ดฝัก ขึ้นแทรกกันมาในลำต้นที่แบบอย่างเงี้ย เรียวๆแบบเนี้ยดูสิ โอ้โหนี่ก็เยอะเนี่ยตรงนี้ งามแท้ดูนี่ นี่มีกี่ฝักไม่รู้อ่ะแต่เต็มต้นเลยเหมือนกัน ข้างในนู่นอีก โอ้โหนี่งานนี้จะเก็บหมดไหมเนี่ย จะเขาจะจ้างคนช่วยเก็บไหมเนี่ยโอ้โหท่าทางมันจะเก็บไหวไหมเนี่ยเยอะมากเลยอ่ะดูสิ สวยงามมากนี่ดูดอกข้าวโพดด้วย สวยอ่ะ อ๋อชี้ไปบนท้องฟ้าลมพัดหน่อยนะคะวันนี้แต่ก็ลมไม่แรงเท่าไหร่ สวยอ่ะเดินอากาศก็ดีอ่ะร้อนนิดๆเลิกงานมาก็เลยนี่เลยมา จัดซะ เข้าหาธรรมชาติ นิดหน่อยนิดหน่อย โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่แวะมาชม